สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับสวัสดีครับเรามาพบกับนะครับจินดามณีลังที่ห้าตอนที่สามครับโอ้โหไม่ได้รับชมจินดามณีนะฮะมาประมาณ สามสี่ วันกันแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาจัดให้ชมเลยนะครับนะแกะลุ้นกันต่อครับสำหรับลังที่ห้าตอนที่สามถ้าหากชอบถูกใจ รายการไหนนะสามารถติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์และเบอร์โทรผมได้เลยนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาแกะไปพร้อมๆกันนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับเป็นฉากแดงสักครู่เนี่ยฮะ นะครับเรามาแกะรายการที่หนึ่งกันเลยครับพี่ๆนะครับรายการที่หนึ่งวันนี้ฮะ นี่ครับผมหากรรไกรแป๊บนะฮะ กรรไกรอยู่ไหนเอ่ยนะครับ <laughs> มาเปิดกันก่อนแล้วกันนะฮะ รายการที่หนึ่งเปิดมาพี่โอ้โหรายการนี้เป็นเนื้อผงธูปโรยจีวรหลวงปู่มหาศิลาเลขโค้ดเบอร์พี่สี่สี่เก้าโอ้โหจีวรนี่ครับค่อนข้างที่แบบ เยอะเลยนะครับนะถือว่าสวยกันเลยทีเดียวพี่นะสำหรับจีวรนะครับรายการที่หนึ่งนะครับสี่ร้อยบาทราคาเดิมพี่สำหรับจีวรนะฮะ นี่ฮะสวยๆกันเลยครับรายการที่หนึ่งนะครับ ต่อมาฮะรายการที่สองครับ ไกลๆผมไปไหนนะ รายการที่สองเปิดออกมาเป็นเนื้อว่านร้อยแปดนะครับเลขโค้ดเบอร์สี่ห้าสองนะ เลขโค้ดเบอร์สี่ห้าสองครับนี่ หน้ากากชุบทองอย่างนี้พี่ยังสวยครับเนี่ย รายการนี้เปิดแบ่งปันอยู่ที่นะฮะสี่ร้อยบาทนะครับสี่ร้อยสี่ร้อยบาทนะครับ นี่ฮะ สวยๆก็เลยทีเดียวพี่นะหน้ากากเนี่ยรายการบนๆนะครับนะสวยก็เลยนะครับ ไกลๆผมหายไปไหนเนี่ยนะฮะต่อมาฮะรายการที่สามครับ โอ้โหรายการที่สามเป็นว่านแดงครับเลขโค้ดเบอร์พี่หกเก้าเก้านี่ครับเลขโค้ดเบอร์หกเก้าเก้าครับนี่ นี่ครับ โอ้โหตะกรุดทองทิพย์นะฮะสามดอกนี่ฮะ สวยๆกันเลยพี่รายการนี้นะสี่ร้อยบาทนะครับรายการที่สามนะครับต่อมาฮะรายการที่สี่ครับ นะครับรายการที่สี่ต่อไป นะครับ น่าจะเปิดได้อีกประมาณสองตอนตอนครึ่งน่าประมาณตอนครึ่งอาจจะหมดเลยใน อี พี ต่อไปนะครับ รายการนี้ครับเป็นเนื้อผงธูปเลขโค้ดเบอร์เจ็ดศูนย์แปดนะครับตะกรุดทองแดงสามดอก รายการนี้เปิดแบ่งปันพี่น้องที่สามร้อยห้าสิบบาทครับนะฮะสามร้อยห้าสิบบาทครับสำหรับตะกรุดทองแดงครับนะรายการที่สี่นะครับ เดี๋ยวผมหากรรไกรแป๊บนะฮะ ต่อมารายการที่ห้าครับ รายการที่ห้าครับนี่ได้กรรไกรมาแล้วพี่ รายการที่ห้า เฮ้ยขอโทษนะ นะฮะมีคนตกลงไปแน่นะผมขอเปิดใหม่นะ มีมีคนใส่ลูกน้องใส่ผิดไปแน่เลยพี่ มาเป็นเหรียญแจกเฉยเลยไม่เป็นไรพี่นะเปิดใหม่ นะฮะไปหยิบมาทดแทนละ แสดงว่ามีคน <laughs> โยนเข้าไปเนี่ยนะครับนะ นะครับผมแยกลังลุ้นกับลังอยู่ใกล้กันด้วยนะครับลังลุ้นกับลัง นะฮะเนื้อพิเศษแจกวิธีครับ รายการที่ห้าเปิดมาพี่โอ้โหรายการนี้เป็นเนื้อว่านสบู่เลือดเลขโค้ดเบอร์พี่เจ็ดสองสี่ เลขโค้ดเบอร์เจ็ดสองสี่ครับพี่รายการนี้เอาไปฮะสามร้อยห้าสิบบาทครับรายการว่านสบู่เลือดนะฮะรายการที่ห้านะครับ ต่อมาครับผมต่อมาเป็นรายการที่หกนะครับรายการที่หกเปิดออกมาเป็นเนื้อผงธูปนะฮะ เลข code number นี่ฮะ เจ็ดสี่หกครับเลข code number เจ็ดสี่หกเนื้อผงธูป นี่ครับรายการนี้นะฮะสามร้อยห้าสิบบาทครับรายการที่หกนะครับ ต่อมารายการที่เจ็ดครับรายการนี้เป็นเนื้อแร่กายสิทธิ์นี่ฮะ เป็นเนื้อแร่เหล็กน้ำพีเลข code number พี่สี่สองสี่นะครับตะกรุดทองแดงพี่รายการนี้เอาไปสามร้อยห้าสิบบาทครับรายการที่เจ็ดนะครับต่อมาครับไปกันต่อพี่รายการที่แปดครับ รายการที่แปดเปิดออกมาเป็นเนื้อว่านโซสีส้มนะฮะ นะฮะเนื้อว่านสีส้มพี่นะตะกรุดทองแดงสามดอกนะครับ เลขค้นเบอร์สี่ห้าสี่นะครับเลขค้นเบอร์สี่ห้าสี่นะครับ นี่ฮะ รายการที่แปดนะครับ รายการนี้เปิดแบ่งปันอยู่ที่นะครับสามร้อยห้าสิบบาทครับรายการที่แปดครับ ต่อมาฮะรายการที่เก้าครับ รายการที่เก้าเปิดออกมาพี่โอ้โหรายการนี้เป็นเนื้อจินดามณีคุกนะฮะคุกผงอ่าเหล็กน้ำพีครับนี่เนื้อจินดามณีนะครับคุกผงเหล็กน้ำพีเลขโค้ดเบอร์สองศูนย์สามครับนี่เนื้อจินดามณีพี่นะครับสวยๆกันเลยนะครับหากชอบถูกใจพี่ปิดเข้ามาได้เลยนะครับรายการนี้นะฮะเปิดอยู่ที่สี่ร้อยบาทครับสำหรับเนื้อจินดามณีคุกผงเหล็กน้ำพีครับนะรายการที่เก้านะครับ ต่อมาฮะรายการที่สิบครับ รายการที่สิบเปิดออกมาฮะ โอ้โห รายการนี้เป็นเนื้อแร่เหล็กน้ำพีนี่ฮะรายการนี้นะฮะจีวร เอ้ยไม่ใช่จีวรตะกรุดทองทิพย์พี่รายการนี้ได้ค้นเบอร์พี่สี่ห้าเก้าครับรายการนี้แบ่งปันอยู่น้องสามร้อยห้าสิบบาทครับรายการที่สิบนะครับ ต่อมาครับพี่ชายฮะรายการต่อไปนะครับเป็นรายการที่สิบเอ็ดครับ รายการที่สิบเอ็ดน้องขออนุญาตเปิดนะฮะ รายการที่สิบเอ็ดเปิดออกมาเป็นเนื้อว่านส้มนี่ฮะว่านสีส้มตะกรุดเงินแท้ครับโอ้โห รายการนี้นะครับเลขคนเบอร์สี่ศูนย์แปดครับตะกรุดเงินแท้ขอที่สี่ร้อยบาทนะครับ รายการนี้ขอที่สี่ร้อยบาทนะครับรายการที่สิบเอ็ดนะครับ ต่อมาครับต่อมารายการที่สิบสองครับรายการนี้เป็นเนื้อผงธูปนะครับตะกรุดทองแดงสามดอกรายการนี้เลขคนเบอร์เจ็ดสองแปดนะฮะจัดให้อยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นครับจัดให้อยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับนะฮะสำหรับรุ่นนี้นะเป็นรุ่นยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่นครับนะจินดามณีมนต์นะครับห้ามพลาดเลยซึ่งเป็นพิมพ์เดียวกับกินบ่อเสียนี่ครับ นี่ฮะ ต่อมาฮะรายการต่อไปครับเป็นรายการที่สิบสามนะฮะเปิดออกมาเป็นรายการนี้เป็นเนื้อแร่เหล็กน้ำพีฮะรายการนี้ตะกรุดทองแดงสองดอกเลขคนเบอร์สี่สองแปดเปิดแบ่งปันพี่น้องอยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทครับรายการที่สิบสามนะครับ ต่อมาฮะรายการที่สิบสี่ครับมาดูกันต่อเลยครับ รายการที่สี่เปิดออกมาเป็นเนื้อพลายดำนี่ครับหรือเนื้อเนื้อใบลานนี่เองครับโอ้รายการนี้นะครับปิดตะกรุดข้อมือสีทองนะครับทบทองเลขคนเบอร์สองศูนย์เก้ารายการนี้เป็นรายการที่ยอดนิยมนะครับขอเปิดแบ่งปันพี่น้องที่สี่ร้อยบาทครับนะฮะสี่ร้อยบาทนะครับรายการที่สิบ เก้าครับ ต่อมาฮะรายการที่ สิบเก้า สิบสี่นะครับต่อมารายการที่สิบห้าโอ้โหเปิดออกมาเป็นเนื้อยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่นเลขค้นเบอร์สี่แปดเจ็ดครับเลขค้นเบอร์สี่แปดเจ็ดครับรายการนี้เป็นรายการท็อปบนสุดเลยนะครับน่าจะเป็นว่านจินดามณีหรือเปล่าครับในว่านร้อยแปดนี่เองนะครับติดตะกรุดเงินแท้สามดอกนะครับปิดแผ่นเงินเต็มองค์อย่างนี้ครับเป็นรายการท็อปบนรองจากเนื้อ เนื้อตะกรุดทองคำเลยลองตะกรุดทองคำเลยพี่รายการนี้เปิดแบ่งปันอยู่ที่นะฮะเจ็ดร้อยบาทนะครับรายการที่สิบห้าครับต่อมาฮะรายการที่สิบหกครับนะมาลุยกันต่อเลยครับ รายการที่สิบหกเปิดออกมาพี่โอ้โหรายการนี้เป็นเนื้อผงพุทธคุณนะผสมงาช้างนะฮะตะกรุดทองชิปสองดอกเลขคนเบอร์สี่ เก้าสามพี่รายการนี้สามร้อยห้าสิบบาทครับรายการที่สิบหกนะครับต่อมาเป็นรายการที่สิบเจ็ดครับ รายการที่สิบเจ็ดนะครับน้องขออนุญาตเปิดต่อเลยแล้วกันครับรายการนี้เป็นเนื้อผงขมิ้นนะครับโรยจีวรหลวงปู่มหาศิลาเลขคนเบอร์หกสี่หนึ่งนะครับเลขคนเบอร์หกสี่หนึ่งพี่รายการนี้รับไปครับสี่ร้อยบาทนะครับโรยนะฮะจีวรหลวงปู่มหาศิลานะครับนะชื่อเขียนไว้ในบริการแท้ทันหลวงปู่ทุกองค์ครับนะต่อไปพี่รายการนี้ครับรายการที่สิบ แปดครับ รายการที่สิบแปดรายการนี้เป็นเนื้อว่านสบู่เลือดนะครับ ติดตะกรุดทองแดงเลขค้นเบอร์หกเก้าเก้ารายการนี้สามร้อย ห้าสิบบาทครับพี่รายการที่สิบแปดนะครับต่อมาครับรายการที่สิบเก้าครับมาเปิดกันต่อลุยกันต่อเลยทีเดียวพี่รายการที่เก้าเป็นเนื้อว่านสีน้ำเงินครับรายการนี้ติดกุดทองทิพย์นะฮะเลขค้นเบอร์สี่สองแปดรายการนี้เปิดแบ่งปันพี่น้องที่สามร้อยห้าสิบบาทครับสำหรับรายการที่สิบเก้าครับต่อมาฮะรายการที่ยี่สิบนะฮะน้องขออนุญาตเปิด เลยแล้วกันครับรายการสุดท้ายของ อี พี นี้นะครับจัดให้เปิดออกมาครับรายการนี้เป็นเนื้อจินดามณีหน้ากากทองแดงผิวลุงครับเลขค้นเบอร์สองศูนย์แปดเนื้อจินดามณีขอที่สี่ร้อยห้าสิบบาทครับเนื้อยอดนิยมครับห้ามพลาดกันเลยทีเดียวนะครับรายการนี้รายการสุดท้ายรายการยี่สิบ สี่ร้อยห้าสิบบาทเนื้อจินดามณีวันนี้ก็ฝากขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากครับสำหรับ อี พี นี้จินดามณีตอนที่สามนะฮะกับลังที่ห้าห้ามพลาดนะครับติดตามไว้ดีขอบคุณจากใจพี่ๆทุกท่านที่ติดตามขอบคุณมากนะครับ